วันนี้แต่งหน้าได้ประมาณนี้ <coughs> ยังได้อยู่นะ
อืม อร่อย
สวัสดีค่ะ ปอยนะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่ช่อง Poinipat ค่ะ เย้ วันนี้ตามชื่อคลิปวิดีโอเลยนะคะ ปอยก็จะมาพูดถึงเรื่องของ routine ค่ะ routine คืออะไร routine ก็คือกิจวัตรประจำวันค่ะ คือสิ่งที่เราทำในทุกๆวัน ทำเป็นประจำนะคะ จนมันสร้างเป็นนิสัยของเราขึ้นมา โอเค ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็ขอขึ้น disclaimer ก่อนเลยว่าปอยเนี่ยก็ไม่ใช่ professional นะคะ ในเรื่องของการแบบเออจะโค้ชทุกคนว่าแบบทำแบบนี้สิแบบนี้สิมันดีกับคุณ ทุกคนย่อมรู้อยู่แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่ดีกับตัวเองเนาะ แล้วเราก็จะทำสิ่งนั้นๆต่อไปเรื่อยๆจนกลายเป็นนิสัย แล้วปอยก็เชื่อว่าถ้าเราได้ทำแบบนั้นไปเรื่อยๆนะคะ มันจะส่งผลดีกับเราในระยะยาว เราจะมาเล่าในส่วนของประสบการณ์ส่วนตัวที่เราทำมา แล้วมันมีผลลัพธ์ หรือมันเอฟเฟกต์กับเรายังไงในด้านไหนบ้าง เดี๋ยวมาลองฟังกันค่ะ เมื่อไหร่ที่เราควรสร้าง routine นะคะ ส่วนตัวปอยมองว่าก็คือตอนนี้เลยนะคะ ยิ่งเริ่มเร็วเราก็จะยิ่งมีกิจวัตรประจำวันที่ดีได้เร็ว ส่วนตัวปอยนะคะ routine ของปอยเริ่มมาจากตอนที่ปอยแบบนั่งคุยกับตัวเอง ถามว่าเธอเธออยากเป็นอะไร เธอ เธอต้องการทำอะไรบ้าง เธอลองจริงจังกับชีวิตดูบ้างไหม แล้วเราในฐานะมนุษย์เงินเดือนท่านหนึ่ง เราก็ยังทำงานนู่นนั่นนี่ของเราไป เราก็เลยมีอยู่สอง option นะตอนนั้นก็คือหนึ่งทุ่มให้กับงานที่เราทำไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องทุ่มเทกับงาน จะได้เป็นคนที่เก่งมีความ professional สูงๆเลย ใครมาปรึกษาภาษีอะไรต้องต้องตอบให้ได้อะไรอย่างเงี้ย ไปแนวนั้นเลยไหม หรือ option สองก็คือ โอเค ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ไม่ต้อง rush ไม่ต้อง pressure ตัวเองเกินไป แปด ชั่วโมงการทำงานของเราก็คือเต็มที่กับงาน ทำงาน ถ้ามีเวลาว่างก็ควรต้องอ่านหนังสือใน แปด ชั่วโมงนี้ก็คือเต็มที่กับงานไปเลยจุกๆ แล้วก็เวลาที่เหลือก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบไหม สนใจไหม พอหลังจากคุยกับตัวเองนะคะ ก็ได้คำตอบมาว่าไป option สองค่ะ ไป option ที่ว่า เอ้ย balance มันต้องมีความ balance เกิดขึ้น เมื่อปอยเลือกแล้วนะคะ ว่าปอยจะมา way ที่สองปอยก็ list เลยว่า weekdays ปอยจะทำอะไรบ้าง แล้วก็ weekends ปอยจะทำอะไรบ้างนะคะ จนได้ออกมาเป็นตารางประมาณนี้ค่ะทุกคน ซึ่งตารางเนี้ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างไม่ complicate เลย เป็นสิ่งที่ปอยแบบอยากจะทำจริงๆ แล้วก็ฉันต้องทำให้ได้ด้วย
เครื่องมือตัวช่วยของปอยนะคะ ก็คือแอป Reminder ค่ะ ไม่ว่าเราจะใช้ iOS หรือว่า Android นะคะ ปอยเชื่อว่ามันต้องมีแอปนี้อยู่แล้วที่ติดมากับเครื่องเนาะ ยังไงลองค้นหากันดูนะคะ ปอยจะขอยกตัวอย่างวิธีการตั้งค่าการแจ้งเตือนในแอป Reminder ของ iPhone นะคะ เริ่มแรกค่ะ เราจะกดไปที่ Add List แล้วก็ตั้งชื่อ list ได้เลย จากนั้นเราก็จะสามารถ custom สีแล้วก็ไอคอนตามสไตล์ที่เราชอบได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะเราจะกด New Reminder เพื่อเริ่มสร้าง Routine List กันนะคะ โดยตัวอย่างนี้ปอยจะตั้งชื่อว่า Stretching ค่ะ จากนั้นเราจะกดที่รูปไอคอนตัว i เล็กๆ มุมขวานะคะ เพื่อเริ่มตั้งค่า in detail กันค่ะ ตรงนี้นะคะปอยก็จะตั้งค่าวันที่เวลาแล้วก็เลือกของการตั้งเตือนแบบ repeat นะคะสำหรับการตั้งเตือนแบบ repeat หรือว่าการเตือนซ้ำๆอันนี้นะคะ เราจะสามารถเลือก basis ได้ เช่น เราเลือกเป็นทุกวัน เป็นทุกสัปดาห์ เลือกเป็นจันทร์ถึงศุกร์หรือว่าวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นต้น โดยของปอยเนี่ยปอยจะเลือกเป็นแบบจันทร์ถึงศุกร์ weekdays นะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปอยก็จะได้ routine list ตามที่ปอยออกแบบเอาไว้
เข้าสู่ช่วงการประเมินผลค่ะทุกคน หลังจากที่เราได้มีการ design routine แล้วเราทำแล้วตามแผนนั้นๆ แล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวปอยนะคะสำหรับการตื่นนอนนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้อยู่ใน reminder ที่เราตั้งเอาไว้ แต่ปอยก็จะเซตแยกไว้ในนาฬิกาปลุก ตั้งใจที่จะตื่นหกโมงเช้าอยากจะเป็นแบบ morning person ใดๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันขึ้นอยู่กับเวลานอน ซึ่งถ้าปอยนอนไม่เกินสี่ทุ่ม การตื่นนอนหกโมงเช้าของปอยจะเป็นเรื่องที่ง่ายมาก แล้วปอยก็ทำได้ แต่มันจะมีบางวันที่แบบเรา late นิดหน่อย เราก็จะตื่นตามนาฬิกาปลุกเลยค่ะ ปอยแนะนำว่าอย่า snooze มัน เพราะว่ามันจะติดเป็นนิสัยนะทุกคน แล้วก็เราก็จะขอนอนต่ออีกนิดนึง ขอนอนต่ออีกนิดนึง ทางที่ดีก็คือนาฬิกาปลุกปุ๊บ ตื่นขึ้นมาเลยค่ะ อาจจะแบบขี้เกียจขี้เกียจนิดนึง แต่ก็อืมต้องเริ่มสร้างนิสัยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเรื่องของ work lunch break แล้วก็ off work ตรงนี้ปอยก็กรุ๊ปไว้เป็นส่วนของการทำงาน ไม่ว่าจะทำงานที่บ้านหรือที่ออฟฟิศ ปอยก็ยัง follow routine แบบนี้นะคะ อันนี้แปลกหนึ่งที่เราทำงานเราต้องนั่ง remind ด้วย อย่างตอนที่ออฟฟิศมันโอเคค่ะทุกคนแบบเวลาปอยไป lunch ทุกคนก็จะชวนชวนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็เหมือนมีเพื่อน remind แต่ว่าพอเราอยู่บ้านอะบางทีงานมันเยอะแล้วเราก็โฟกัสกับงาน บางทีปอยลืมกินข้าวกลางวัน ลืมเบรกบ่อยมากคือเรากลายเป็นผู้ป่วยติดเก้าอี้มากๆ คือปวดหลังสุดๆ Office Syndrome ถามหาแล้วหนึ่งนะคะปอยก็เลยต้อง set reminder แบบนี้ไป ซึ่งการ set reminder แบบนี้สำหรับปอย มันให้ผลลัพธ์ที่ดี เพราะว่าเรารู้แล้ว อันนี้คือเวลางานนะ บางทีอยู่บ้าน ตื่นเช้ามาเราการมีการแบบทำ stretching อาบน้ำ กินข้าว บางทีเล่นกับหมาเพลิน แปดโมงแล้วอ่ะฉันต้องไปนั่งทำงานอะไรแบบเนี้ยช่วยปอยเตือนตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เรื่องของ lunch อย่างที่บอก บางทีทำงานเยอะไป เราก็ลืมเวลาทานข้าว ซึ่งมันไม่ดีต่อสุขภาพแน่นอน และอย่างที่สาม เบรก เบรกตรงนี้ปอยจะให้ตัวเองประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะอ่ะปอยก็จะไปแบบ relax ทำอะไรอย่างอื่นบ้าง ถ้างานมันเครียดไปแล้วก็ไปดู entertainment หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะอันสุดท้าย off work อันนี้ off work ก็เหมือนกับตอนเริ่มงานเลย บางทีทำงานเพลินลืมเลิกงาน ก็มี เราก็อยากจะเออถึงเวลา cut off ทำงานไปใช้ชีวิตจ้าแบบนี้ หลังจากที่ off work reminder มันเด้งขึ้นมานะคะปอยก็จะเก็บของนู่นนั่นนี่นะคะ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นแล้วเราก็จะปิดงานไปเลย ช่วงเวลานี้ประมาณหนึ่งชั่วโมง entertain time ค่ะ hooray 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 เวลา entertain ของปอยนะคะ อยู่ที่ประมาณ สาม ชั่วโมง ช่วงนี้ปอยจะทำอะไรก็ได้ whatever ที่อยากจะทำ ดูหนังนะคะ อาจจะมีดูซีรีส์ใดๆ ดูการ์ตูนนี่ชอบมาก แล้วก็เล่นกับหมา คุยกับแฟน เล่นโซเชียลนะคะ แบบอย่างเต็มที่ พอมาในช่วงหลังๆที่ปอยทำคลิปวิดีโอลง YouTube อย่างเงี้ย ช่วงเวลานั้นนะปอยก็จะตัดวิดีโอด้วย เพราะเราก็รู้สึกว่ามันก็ entertain เราส่วนหนึ่ง พอสามทุ่มนะคะ Book Time Reminder ก็จะเด้งขึ้นมา ซึ่งจริงๆแล้วปอยไม่ได้สามทุ่มปุ๊บเปิดหนังสืออ่านไม่ใช่นะคะ ก็บางทีก็ยังอาบน้ำอยู่ แต่จะเป็นช่วงที่เรารู้ตัวแล้วว่าต้องเตรียมนอนแล้วนะ ต้องวางโทรศัพท์นะ ข้อดีของ iPhone นะคะ ก็เหมือนแบบเขามีฟีเจอร์ที่แบบ dim light ให้เรารู้ตัวว่าต้องนอนได้แล้ว ช่วงเวลาเนี้ยปอยก็จะแยกโทรศัพท์ออกไปเลย แล้วก็เอ้ย เปิดหนังสืออ่าน หนังสือเนี่ยปอยจะอ่านประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสิบห้านาทีเท่านั้นแหละค่ะ เพราะว่าแป๊บเดียวก็ง่วงแล้วอะไรอย่างนี้ doze off อันนี้คือไปนอนค่ะ บางทีสี่ทุ่มเราไม่ยอมนอน เรายังเล่นโทรศัพท์อยู่บางทีมันไม่สามารถ cut off ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มัน pop up ขึ้นมาอย่างเงี้ย เอาละต้องนอน โอเค โดยสรุปนะคะ จากการทำ routine แบบนี้มา ก็เป็น morning person จริงๆ ช่วงเช้าก็จะแบบมี energy ทำนู่นทำนี่ได้เยอะนะคะ แล้วก็นอน นอน นอนนี่เห็นผลมากๆ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านั้นนะคะปอยจะนอนประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืน ห้าทุ่มนี่คือไวสุดๆแล้ว ห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งบางที แต่ว่าตอนเนี้ยสี่ทุ่ม เฮ้ยเรานอนแล้วอะเราไม่ได้ไม่เคย imagine ว่าแบบฉันจะเป็นผู้หญิงสี่ทุ่ม แต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วค่ะ เย้ อีกอันหนึ่งที่เห็นชัดๆก็คือมีสมาธิมากขึ้นนะคะ เราค่อนข้างมีสติมากขึ้น ซึ่งช่วงก่อนหน้านั้นนะปอยคิดว่าปอยสมาธิสั้นมาก ปอยอ่านอะไรแล้วปอยจะแบบอ่านแบบ skim เป็นส่วนใหญ่ อ่านแบบข้ามๆกวาดๆตายอะแต่ว่าตอนนี้ก็คืออ่านดีขึ้น อ่านได้นานขึ้น ซึ่งก็ถือว่าพัฒนา เอ่อสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการแบบแบ่งเวลาชัดเจนทำงาน แปด ชั่วโมง มันก็ย้อนกลับไปที่ goal ของเราแต่แรกว่าเราอยากจะแบ่งเวลาให้ชัดเจนทำงานได้ทำในสิ่งที่ปอยสนใจจริงๆ โอเคค่ะ และนี่ก็เป็นประสบการณ์ในการทำ routine ของปอยนะคะ ที่อยากจะเอามาแชร์กับเพื่อนๆ ถ้าใครมีคำถามตรงไหนในเรื่องของการ setting reminder อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้แล้วปอยก็จะมาตอบนะคะ เจอกันใหม่คลิปถัดๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ